สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Icetsukookkai นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดเฟซชื่อเสียงประจำเมืองหรือว่าเฟซประจำวันของเมืองน้ำ ต้องดูคลิปนี้นะ เพื่อนๆก็วัดตามมาที่ไอได้เลยนะ ก่อนจะเปิดเฟซชื่อเสียงประจำเมืองกับเฟซประจำวันอ่ะ คือต้องทำเฟซเทพเจ้าให้เรียบร้อยก่อนนะ ช่วงแรกๆเลยอ่ะ ห้ามดองนะ ไม่งั้นทำไม่ได้ เพื่อนๆเห็นที่สัญลักษณ์ไหมก็เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยค่ะ คือเราก็คุยไปเรื่อยๆนั่นแหละ แค่นั้นเลย จากนั้นเขาก็ขึ้นเฟซชื่อเสียงมาให้เรานะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างถึงเวลไหนแล้ว ก็คือไอทำถึงแค่เวลหนึ่ง อันนี้คือเฟซโลกนะคะ กดคลิกไปได้เลย จริงๆกดรับทั้งหมดได้นะ แต่เราลืมไง แค่นั้นแหละ ก็ตามนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็คุยต่อเรื่อยๆคือจริงๆเหมือนว่าจะมีเควสต่อนะ แต่ว่าเราขอเปิดเควสชื่อเสียงกับเควสประจำวันแค่นั้นแหละ ส่วนเควสที่หลังจากนี้เราก็ทำต่อได้เลยนะ เอาที่เพื่อนๆสะดวก เย้จบแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ไว้นะ